มาค่ะทุกคนในที่สุดเราก็ได้ผู้โชคดีที่จะมาอัดคลิปกับเรานะคะทุกคนเขาคือเขาคือคุณทาชินะคะในเกม ก็หาเพื่ออัดคลิปด้วยยูเพราะว่าขี้เกียจจะกดคนเดียวแล้วอะ หาจะหาคนแบกไงอันนี้ไม่ใช่แรงหรอกแต่เราก็อยากหาคนแบก เมื่อกี้แพ้ไปเพราะว่าไม่ได้ฟิลเลย เพราะแบบว่าเสียเสียใจมากเลยว่าแบบเอลสุมันมัวแต่ยิงเล็งไง มันยิงไม่ค่อยแม่นไง ตัวฝั่งข้าม ฝั่งตรงข้ามทำเราทำเอาเราแทบสุด
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอวี
ไม่พูดเปิดคลิปดีกว่าเพราะพูดเปิดคลิปไปตั้งหลายคลิปแล้ว แต่ก็เอาละสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณณดาเกมเมอร์ทีวีหรือที่เอ็มปุณณดากันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะมาเล่นแก้มือนะ ค่ะทุกคน นอนสามทุ่มหนุนทุกคน โอ้ยมันเป็นอะไรไม่รู้นะตึกแน่ นะจ๊ะทุกคนแล้วก็ไม่อยากจะพูดเสียงดังนะคะทุกคน เพราะว่า อืม ไม่บอกดีกว่าเพราะอะไร
โจมตี อาญา
เอาเป็นว่าตานี้เราเล่นเป็น Krixi แล้วกันนะจ๊ะทุกคน
เป็นยังไงบ้าง
อุ๊ย จะตาย ข้าวอะไรวะ อ๋อข้าวทุกคนเรายังไม่ได้กินข้าวแต่กินไปแล้วอันนี้ เดี๋ยวจบคลิปนี้ไปเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปเดี๋ยวจบคลิปนี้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 เครื่องค้างจบ คำพูดมันค้าง เวลาเรารู้สึกแบบ ถ้าใครพูดไม่รู้เรื่องหรือพูดไม่รู้ฟังเราจะพูดแบบค้างๆเลยว่า เราจะพูดย้ำๆเลยนะว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน บางครั้งก็แบบ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องจริงเราจะพูดว่าเดี๋ยวก่อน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 จนกว่าเขาจะเข้าใจว่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยกินไปกินนะแบบ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้นะคะคนในครอบครัวเราเราก็เลยพูดย้ำๆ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 ย้ำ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 ไปเลยหลายๆครั้งว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันไปนะประมาณนั้น นะจ๊ะ ก็เลยแบบพูดย้ำๆไปก่อนประมาณนั้นแหละ ก็ไม่อยากจะพูดย้ำๆหรอก แล้วฝั่งนั้นมีอาญาด้วยไง ชิปเลยแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้
ถอยได้เลย รวมตัว
มวยต่อยแรงเกิน
ได้เลย
ว่าจะมารีวิวท่าว้าวแต่ก็ไม่รีวิวกว่า ถ้าแพ้อีกตาก็โอเคไม่เล่นแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวสามทุ่มฉันจะนอนแล้ว ฉันฉันอาจจะไม่กินข้าวหรืออาจจะกินนะทุกคน ฉันเป็นคนที่แบบว่าเวลาใครพูดย้ำเวลาใครย้ำคิดย้ำพูดถามเรื่อยๆ ถ้าคุณถามเราเรื่อยๆถามเราบ่อยๆเราจะเป็นคนที่แบบว่า พูดย้ำๆอะจนกว่าคุณจนกว่าคุณจะหยุดถามเราอะ คำตอบนั้นคือเป็นคำตอบวาจาสิทธิ์ที่เราสิ้นสุดไว้แล้วว่าเรา ว่าเราเลือกไว้แล้วว่ามันเป็นคำพูดที่เราลั่นวาจาไว้แล้วนะว่า เดี๋ยวนะ เรื่องนี้เป็น
Ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้ยฝั่งข้ามมันเอาป่ะ โอ้ยเทลนัดไหววะ โอเทลโดนว่ะ แต่ป้อมฉันก็จะโดนนั่นแหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ที่เราพูดเยอะๆกับยายเพราะว่า เราไม่อยากให้ยายถามซ้ำอีกรอบ ก็เหมือนตอนที่เราพูดกับเพื่อน ถามว่าเราพูดกับเพื่อนไหมไม่อะแต่เราพูดแบบ เป็นคนที่แบบ ถ้าเธอพูดไม่รู้เรื่องฉันก็จะ ไม่ค่อยพอใจเธอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คำพูดของฉันคือวาจาสิทธิ์ที่สิ้นสุดแล้ว ที่ฉันเลือกแล้วว่ามันเหมาะจริงๆ
เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ฉันกลัวโดนล้วงมากกว่า ตอนนี้คือฉันระแวงมากเลยทุกคน ฉันระแวง
ดูแลป้อมด้วย
ฉันไม่ค่อยชอบให้ใครมาถามซ้ำฉันซ้ำๆ ถ้าเธอถามฉันละซ้ำๆ ฉันก็จะตอบเธออย่างนั้นแหละซ้ำๆ จนกว่าเธอจะหยุดพูดนะจ๊ะ เธอพูดซ้ำฉันก็ย้ำซ้ำๆว่าฉันจะเอาอย่างนี้นะ คำพูดของฉันคือวาจาสิทธิ์อันสิ้นสุด ไม่มีใครมาขัดขวางหรือห้ามปรามได้ ตายเถอะ ตายซะ อาญาตายซะ สมน้ำหน้ามัน สมน้ำหน้าตายไปสิเลยสิท่า หิวดีนะ หิวความตายก็ไม่บอก ตายไปเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
ตานี้แพ้ก็ช่างหัวมัน เพราะฉันไม่ได้เล่นแรงฉันก็เลยไม่ได้จริงจัง
An enemy has been defeated.
เข้าเรื่องเกมดีกว่า ฉันพูดไปหลายครั้งแล้ว ถ้าถามว่าทำไมฉันพูดซ้ำๆย้ำๆ คำตอบนั้นก็คือ ก็เธอพูดถามฉันย้ำๆอะว่าจะเอาอย่างนี้ไหมดีไหมดีไหม เวลาพอเธอ เธอเลือกอะ เธอ เธอไม่ถามฉันอะ ตอนก่อนที่เธอจะเลือกอะ เธอก็แบบไม่มาถามฉันไง เพราะว่าเธอเลือกไปแล้วไง เลือก ก็ ก็คือแบบเธอเลือกไปแล้วแล้วค่อยมาถามอะ คือแบบตัวเองเลือกอันนี้แล้วอะ แต่มาถามว่ามันเอาดีไหมวะ จะถามทำไมอะ ถ้าตัวเองคิดว่าดีแล้วอะก็ไม่ต้องถาม ก็เลือกไปดิ แต่ตัวเอง ถ้าตัวเองยังคิดว่ามันยังแบบไม่ค่อยดีก็ ให้แบบ เออ เอาคำตอบของฉันไปแบบ ใครก็ได้อะแก เข้าใจป่ะ
Ally has been defeated. Enemy ultimate.
โอ้ยไม่ได้ว่ะ ว่าจะไอบีเจนก็เนาะ ฉันไปไม่ได้ ฉันเข้าไปไม่ได้ว่ะทุกคน คือฉันไม่มั่นใจว่าฉันจะเข้าไปดีไหม เข้าไปก็มีสิทธิ์เสี่ยงตาย ถ้าเธอเลือก ถ้าคิด ถ้าเธอคิดว่ามัน คำ ถ้าเธอคิดว่าสิ่งที่เธอเลือกอะมันถูกต้องแล้วมันดีแล้วอะ เธอก็เลือกไปสิ จะมาถามทำไม ถามเราทำไม ในเมื่อตัวเองก็เลือกไปแล้ว ก่อนถามอะ ไอ้ก่อนถามอะตัวเองเลือกไปแล้วใช่ไหม คือเธอควรที่แบบว่า ถ้าเธอคิดจะมาถามฉันอะ แบบว่าเธอยังไม่แน่ใจอะ เธอก็มาถามฉันได้นะ นะ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจในคำตอบที่เธอเลือก แต่ถ้าเธอมั่นใจแล้วอะ เธอเลือกไปแล้วอะ แล้วแบบมาถามฉันแล้วเธอมาถามฉันหลังที่เธอ หลังจากที่เธอเลือกไปแล้วอะ แล้วฉันจะทำอะไรให้เธอได้ เลือก เลือก เลือกแล้วก็มาถามอีกว่าดีไหม ก็ตัวเองเลือกไปแล้วจะทำไง ถ้ายังไม่เลือกนี่ยังพอให้ ยังพอให้คำตอบได้ว่าจะให้ว่ามันดีไหม ฉันไม่ชอบคนที่มาจุกจิกถามฉันซ้ำๆ โอ้ยสมุดเวทจะออกอะไรขนาดนั้นวะ สิ
ได้เลยเทวนัส
ไม่กล้าเข้าอ่ะ กลัวตาย ย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำ ก็ ก็ดูคำตอบนี้ไปสิจ๊ะ เฮ้ย แพนด้า
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึก
เกือบตาย
รวมตัว ไม่มาอยู่ตรงนี้ ระวังพุ่มไม้ด้วย เคลียร์คลิป ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
มันจะมาปะวะ มัน มันมา
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห สวย
Your team has destroyed a tower.
หมดตี้ หมดตี้ ของแท้
แน่จริงก็จับให้ได สิ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ขอแค่
รู้สึกเป็นอิสระชอบจังเลย ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ได้เลย
เอ้ยอีไวโอมานาเร็ว
ไม่ควรมีชีวิตอยู่ ถอย นี่คืออาณาเขตของฉัน An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Bloodbath.
โอ๊ย เน็ต
เจ๋งแจ๋ว
คลิปนี้อาจจะไม่ใส่ intro นะคะทุกคน หรือเปล่านะ อุ๊ย ตายแล้ว
ด้วย
ฟอยเลยมันเอาลำตาย
An enemy has been defeated. Double kill.
ช่างเหอะ แล้วก็แพ้ทางพวกตัวล้วงแหละ แพ้เป็นพระชนะเป็นมารจำไว้แพ้ลูกแพ้ลูกชนะเอารู้อภัยแค่นั้นแหละ ฉันไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว แค่เล่นแก้เซ็ง ถ้าชนะก็ดี ส่วนใหญ่ฉันรู้ว่าไม่เข้าเลย ไม่รู้ว่าไม่เข้าอ่ะ มันแบบตีไม่เข้า
อย่าเข้ามานะ Defeated an enemy. ช่วยช่วยด้วย An enemy has been defeated. ชอบจังเลย ได้เลย Ultimate. Kill. ไม้ด้วย ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ไมโอจะงัดทั้งงัดนี่ล่ะ งัดทำงัดทั้งงัดทั้งงัด เกมนี้ไม่ได้บรรยายเลยขี้เกียจบรรยาย ไม่รู้จะพูดบรรยายอะไร
Your team has destroyed a
เดี๋ยวขี้ปวด
นี่คืออาณาเขตของฉัน
โอ้ย หลบไม่ได้
ตีบ้านศัตรูเลย ขอโทษนะ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
อุ้ย
Shut down. ขอโทษนะ Legendary. สวย Shut down. โจมตีบ้านศัตรูเลย You have
โอ๊ย
ได้เลย
ถอยก่อนก็ได้
ระวังอย่าเดินเหยียบไม้
แตกหนึ่ง
Been defeated. Your tower has been destroyed. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed. อาณาเขตของฉัน Ultimate. เป็นยังไงบ้าง An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated. Double kill.
รีบไปกันป้อมก่อน
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ตายยัง ตายไหม
Your tower has been destroyed.
โอ้โห ดันเร็วจริงๆ
ไม่มาอยู่ตรงนี้
ไม่ใส่ intro ดีกว่า เพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาว
ได้เลย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ระวัง Dark Slayer ได้เลย
คำพูดมันเหมือนค้างเวลามีมีคนมาถาม
ขอโทษนะ
อยู่กับเพื่อนไม่ค่อยเป็นหรอก
ไม่มาอยู่
อยู่กับเพื่อนไม่ได้เป็นแต่พอ stream อยู่บ้านมันเป็น
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้
เอาเถอะถือว่าที่เราพูดไปบางคำก็ ไม่อยากจะพูดแต่ก็ขี้เกียจปิดไมค์
ขอโทษนะ
คือคนในครอบครัวชอบมาเข้ามาตอนที่เราอัดคลิป
ไม่มาอยู่ตรงนี้แน่จริงก็ทำให้ได้สิ An ally has been defeated. Onslaught. An ally has been defeated. Enemy double kill. เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระชอบจังเลย
มันไม้นี่
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
เพื่อนรีบๆฟื้นสิ เกมตึงชิบ
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ Has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An enemy has been defeated.
อยากรอคอป่าวะ
ไม่มาอยู่ตรงนี้
โอ้ยเน็ต
An enemy has been defeated.
เร็วจบ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
จบป้อม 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 จะได้ไปกินข้าว ยายตามแล้ว ยายตามแล้ว โอเค จบแล้ว จบคลิป เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย บ๊ายบายค่ะทุกคน จบละ